ไตรสิกขา อธิบาทสี่ พระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลักธรรมคำสอนต่างๆ และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงงานคุณธรรม ลูกโทคอทำดีถวายในหลวง มีทั้งหมด 3 กิจกรรม กิจกรรมแรก โครงงานคุณธรรมคำพ่อสอน 24 โครงงาน 24 ห้องเรียน 2. โครงการนโวธานีสู่วิถีพอเพียง และ 3. กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบ้านวัดโรงเรียน ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคาร ได้เปิดสอนในโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษา 1-6 โดยผู้ปกครองของนักเรียนนั้น 80% มีอาชีพเกษตรกรจึงทำให้มีฐานะยากจน และได้ออกหาอาชีพเสริมในพื้นที่ต่างๆที่มีความเจริญ จึงทำให้ส่งผลการเลี้ยงดูบุตรไปสู่ปู่ย่าตายาย จึงทำให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมที่เสื่อมลง และเป็นเด็กที่มีจิตกิริยาไม่ค่อยดีครับ จึงทำให้โรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคารจัดทำโครงงานน้อมนำพระบรมราโชวาทของพ่อหลวง โดยโครงการลูกทอคอทำดีถวายในหลวง โดยมีทั้ง 3 กิจกรรมที่ได้กล่าวไป จึงและนักเรียนโรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคารจึงเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมแรกที่เราจะนำเสนอท่านคณะกรรมการคือ โครงงานคุณธรรมคำพ่อสอน 24 โครงงาน 24 ห้องเรียน ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยครับ
ค่ะเนื่องจากโรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคารของเรานะคะ ได้จัดทำโครงงานคุณธรรมคำพ่อสอนหลักธรรมที่ใช้นะคะ คืออิทธิบาทสี่ทางสู่ความสำเร็จ คือจิตตะ วิริยะ ฉันทะ วิมังสา โดยน้อมนำพระบรมราโชวาทของพ่อหลวง ซึ่งนักเรียนทั้ง 24 ห้องนะคะ จะได้รับพระบรมราโชวาท ห้องละ 1 พระบรมราโชวาท เมื่อนักเรียนทุกห้องได้รับคำสั่งไปแล้ว ก็จะกลับไปทำโครงงานในห้องของตนเอง เมื่อทำเสร็จครบทั้ง 24 โครงงาน ทางโรงเรียนของเราได้คัดเลือกโครงงาน 1 โครงงาน คือเรื่องสู้อุทกภัยตามวิถีความพอเพียงค่ะ โดยทางโรงเรียนเห็นว่าโครงงานนี้แก้ปัญหาได้จริง และมีการขยายผลต่อไปที่นักเรียนในระดับชั้นม.ปลาย ซึ่งนักเรียนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มของนักเรียนจิตอาสา ซึ่งใน1สัปดาห์เราจะมีชั่วโมงจิตอาสา1ชั่วโมงค่ะ และใน1ชั่วโมงเราจะมีการขยายผลโดยการปลูกต้นไม้ในขวดน้ำร่วมกันนะคะ การปลูกในต้นไม้ในขวดน้ำนะคะ มีขั้นตอนการทำดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะนำขวดน้ำตัดเป็นสองส่วน ให้มีส่วนบนและส่วนล่าง เจาะรูส่วนบนที่เป็นฝานะคะ และนำสำลียัด และนำดินใส่ในส่วนบนนำเมล็ดพันธุ์ใส่ ค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะ คือนำน้ำใส่ในส่วนล่าง เพื่อให้น้ำนะคะ ไปอยู่ตรงสำลีเพื่อให้สำลีดูดซึมน้ำขึ้นไปหล่อเลี้ยงต้นไม้ข้างบนค่ะ ค่ะ การปลูกต้นไม้ในขวดน้ำนะคะ เป็นการรับมือกับปัญหาอุทกภัยที่เกิดขึ้น ซึ่งที่เราทำขึ้นมานี้นะคะ เราจะขยายให้กว้างจากกลุ่มของนักเรียนจิตอาสา ให้เป็นนักเรียนทั้งโรงเรียน และเราจะขยายออกสู่ชุมชนค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโครงงาน
ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมที่ 2 คือโครงการระโวธานีสู่วิถีพอเพียงครับ
ค่ะ โครงการต่อไปนะคะเป็นโครงการระโวธานีสู่วิถีพอเพียง ซึ่งเราใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรมค่ะ และคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการนะคะ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข หรือพอประมาณมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ คุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการนะคะ ขยัน ซื่อสัตย์ มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจค่ะ ค่ะ ในจังหวัดลพบุรีนะคะ มีโครงการระโวธานีสู่วิถีพอเพียง มอบหมายให้อำเภอมาขยายผล ดำเนินการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ต้นแบบเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา ระดับมั่งมีศรีสุขค่ะ โดยเลือกให้หมู่บ้านพรานโคกทะเล ตำบลเขาสมอคอน จังหวัดลพบุรี มาเป็นหมู่บ้านในระดับมั่งมีศรีสุขค่ะ ซึ่งกลุ่มเยาวชนนะคะได้เข้าไปร่วมกันศึกษาและร่วมปลูกต้นไม้กับชุมชน หลังจากนั้นเกิดอุทกภัยน้ำท่วม ทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกกับชุมชนเกิดความเสียหายค่ะ หลังน้ำลดนะคะ กลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ได้เข้าไปร่วมกันฟื้นฟู ร่วมใจกันที่จะต่อยอดโครงงานในเรื่องของการปลูกต้นไม้ในขวดน้ำค่ะ ซึ่งเยาวชนเครือข่ายนะคะ ได้นำผลการศึกษาในครั้งนี้กลับไปพัฒนาในชุมชนของตัวเองค่ะ ในการต่อยอดครั้งนี้นะคะ ยังมีครอบครัวเขาสามได้มาถ่ายทำในเรื่องของการปลูกต้นไม้ในขวดน้ำกับพวกเราอีกด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นกิจกรรมที่ 3 กิจกรรมที่ 3 คือ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบ้านวัดและโรงเรียนครับ
ค่ะสำหรับโครงงานนี้นะคะเป็นโครงงานจิตอาสาพัฒนาบ้านวัดโรงเรียน กิจกรรมนี้เราจะทำขึ้นทุกวันพฤหัสใช้เวลา 1 ชั่วโมงค่ะ การทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ก็จะมีกิจกรรมการฝึก ฝึกจิตสำนึก การรู้จักตนเองและคนรอบข้าง มีการนำวิทยากรมาแนะนำการสร้างจิตสาธารณะให้แก่จิตอาสาของพวกเราค่ะ มีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง การสวดมนต์ไหว้พระทุกวันพระ มีการออกจิตอาสาเก็บขยะดูแลชุมชน กิจกรรมคาราวานคนดีเพื่อน้อง กิจกรรมนี้นะคะ พวกเราจิตอาสาจะแบ่งเป็นฐานและให้ความรู้แก่น้องๆ โรงเรียนอนุบาลท่าวุ้งค่ะ และเราจะมีการเข้าค่ายพัฒนาคุณธรรมนักเรียนนะคะ เพื่อเทิดไท้องค์ราชันค่ะ กิจกรรมนี้นะคะไม่ใช่จะเป็นการเข้าค่ายศีลสมาธิปัญญาอย่างเดียวนะคะ เรามีการแสดงความรักความอบอุ่นด้วยการกอดค่ะ กอดเพื่อน กอดคุณครูผู้เป็นที่รัก และเราจะมีการดูแลทำความสะอาดวัดที่เราไปเข้าค่ายด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีการทำจิตอาสาร่วมกับครอบครัวขาวสามด้วยการออกพัฒนาวัด วิหารขาวด้วยการทาสีให้กับวัด กิจกรรมนี้นะคะ พวกเราไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เราทำกันด้วยใจค่ะ
จากโครงงานนี้นะครับ โครงงานคุณธรรมทั้ง 3 กิจกรรม จะพบว่าโครงงานทั้ง 3 กิจกรรมนี้จะสอดคล้องกับคุณธรรมจริยธรรมและพระบรมราโชวาทนะครับ และนักเรียนโรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคาร90%นะครับ มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับทำให้เป็นคนดี และส่งผลให้โรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคารได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลนักเรียนพระราชทานประจำปีการศึกษา 2554 คือเด็กหญิงปานตะวันปั้นอยู่ นักเรียน